มาพาสร้างสตอรี่เพื่อเพิ่มค่าการมองเห็นหรือ engagement เข้าจิ้มที่สตอรี่เนาะ เมื่อกี้เนาะ ไอ้ตรงสตอรี่อ่ะมีเครื่องหมายบวกบวกเสร็จเขาก็ให้เลือกรูปเลือกภาพ ทีนี้ฉันก็จะเลือกตัวนี้แล้วกันพอเลือกตัวนี้เสร็จเนี่ย ไอ้ตัวข้างล่างเห็นไหมเขามีแถบเพลงให้อ่ะเลือกไว้สักเพลงหนึ่งอ่ะสี่สิบ
ปากมุมมิบ
ปึ๊บจิ้มแช่แล้วก็ลากมาวาง
สี่สิบ ยังสวย
พอมาวางเสร็จ
ปากแดงแก้มแดงดูร้อนแรงกว่าใคร
บนสุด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 เป็นภาพสติกเกอร์จิ้มเข้าไปคุณดูดิ
เห็นแล้วก็งงงปากมุบมิบ
อ่าขึ้น GIF ทำไมต้อง GIF เพราะว่า GIF มันเด้งได้ มันจะทำให้น่าสนใจ
สี่สิบ ยังสวย ปากแดงแก้มแดงดูร้อนแรงกว่าใคร
อ่ากดแชร์กดลากมา อ่าแล้วกดแชร์ กดแชร์เสร็จเนี่ยมันก็เตรียมทำงานแล้ว พอสตอรี่ทำงานเสร็จ อ่า ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะถือว่าเป็นของใหม่ด้วยพอสตอรี่ทำงานเสร็จ เราเอาสตอรี่ไปลง Reels และ จาก Reels เราบันทึกลงโทรศัพท์และมาไว้ที่โพสต์ มันจะ มีเพลงขึ้นทุกเพลงไม่เสียงไม่หายถ้าทำวิธีอื่นเสียงอาจจะหายแต่ถ้าทำวิธีนี้เสียงไม่หายและมันต่อเนื่องจากสตอรี่ไป Reels และก็จาก Reels มาขึ้นหน้าโพสต์โพสต์เราก็จะมีทั้งภาพทั้งเสียงเป็นคลิปสั้นที่เรียกว่าอยู่ในเทรนด์จริงๆต่อไป